กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงข่าวสั้นเตือนภัยนะครับผม และในวันนี้ข่าวสั้นเตือนภัยของเราจะขอน้อมรำลึกนึกถึงคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันวิสาขบูชานี้จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีนะครับ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราคือเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระศาสดานะครับผม ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั่วไป จึงได้ร่วมกันนะครับ เข้าวัดปฏิบัติธรรมจำศีลบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับผมในวันนี้ และในโอกาสนี้ผมก็ขอฝากข่าวเตือนภัยไปยังพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับผม ก่อนจะเดินทางออกไปทำบุญที่วัดหรือที่ใดๆก็ตามนะครับผม ขอให้ทุกท่านตรวจตราปลั๊กไฟหรือเทียนธูปที่เราจุดบูชาพระนะครับผม ก่อนเดินทางออกจากบ้าน เพื่อป้องกันภัยอันตรายนะครับผมที่อาจเกิดขึ้น เราจะได้ทำบุญอย่างมีความสุขนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องตรวจตราว่าเราเสียบปลั๊กค้างไว้ตรงไหนหรือเปล่านะครับผม หรือมีธูปเทียนตรงไหนที่ยังมีไฟติดอยู่นะครับ ก็ขอให้พิจารณาดำเนินการดับซะก่อนออกจากบ้านนะครับผม แล้วก็ล็อกประตูบ้านดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อป้องกันหัวขโมยครับผม ขอให้คุณผู้ชมเดินทางไปทำบุญอย่างมีความสุข และขอให้ได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้านะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากข่าวสั้นเตือนภัยครับ และในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ